ไม่ไปสิ ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันเลยทุกอย่างนั่นแหละ แต่วนเวียนอยู่แค่เอาไม่เอาก็ยังลำบากอยู่ วนเวียนอยู่แค่เอาไม่เอาอะไรมันก็ยังลำบากอยู่นั่นแหละ ทำไม่ได้นะสเปะสปะก็สเปะสปะ โทษพ่อโทษแม่โทษแห่งธรรมเรื่องการสรุปอยู่ วุ่นวายเพราะตัวเอาแหละตัวเดียวแหละ ตัวเอาตัวไม่เอาแหละ เป็นสังสวัสดิ์อยู่ ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันเลยนี่สรุปดีๆสรุปล้างสรุป เดี๋ยวมันจะหมดแง่หมดมุมไปเองเอารู้เอาดูเอาเห็นเอาจิตเอาธรรมดาเอานิ่งเอาเฉยเอาปกติเอาไม่ปกติ เอาหาอะไรก็ตามที เลิกไปเองเลิกเป็นสังสวัสดิ์ไปเอง ดำริไปด้วยลูกไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกันเลยทุกอย่างนั่นแหละ จะคลายทิ้งคลายหมดเลยลูกเออเดี๋ยวมันจะยิ่งกว่าบัวตูมบัวบานแหละ เดี๋ยวมันจะคลายทิ้งคลายให้ทั้งหมดแหละ เมื่อพร้อมกันไปทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นมหากรุณาไปพร้อมนั่นเลย คลายช่วยหลุดช่วยไปด้วยกัน วุ่นวายเพราะเอาไม่เอานั่นแหละนะ ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอามันนี่เหมือนกันเลยลูกทุกอย่าง ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกันมันจะได้หมดหมดแม้กระทั่งตัวหมดเองหมดจด นะอนัตตามันไม่ใช่อะไรเอาอะไร หรืออะไรไม่เอาอะไร มันไม่มีทั้งเอาทั้งไม่เอาอนัตตาเนี่ย เออมันไม่มีไงทั้งเอาไม่เอาแต่สังสารวัฏน่ะมันดันเสือกมี มีเอามีไม่เอา ดังนั้นมึงก็ล้างไปเลยสังสารวัฏน่ะล้างทั้งตัวเอาไม่เอานั่นแหละ ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันเลยทุกอย่างลูก เออ มันจะได้ไม่ผิดต่ออนัตตาไม่ผิดต่ออนิจจัง อนิจจังมันไม่มีเอาตัวมันเองนะอนัตตามันก็ไม่มีเอาหรอกในสภาพมันเองอะ
Vô ngã nó cũng không có và lấy chính tự tánh nó.
ไม่เอามันก็ไม่มีเอามันก็ไม่มี ที่มันมีเอามีไม่เอาขึ้นมานี่ก็เพราะว่ามันหลง ดังนั้นก็ล้างมันให้หมดแหละทั้งเอาทั้งไม่เอาอะสรุปล้างสรุปดีๆ แล้วสวยแล้วลูกโอเค โอเคแล้ว ง่ายไม่เอาง่าย
Bảo là简单不要简单。
นิมนต์พิจารณาพระสงฆ์
先请。
เกิดอุบัติเหตุรถล้มข้างทางเจ้าค่ะ
เหรอเออ
ห้าคน
ห้าคนแล้วเป็นไงบ้างอ่ะ
บาดเจ็บกันทุกคน
<laughs> ให้ไม่พอเปล่าก็ไม่ไร
ลงหมด
เออ ฟาดไม่เป็นไรฟาดเคราะห์ไปไม่เป็นไรลูกนะมันก็มีกรรมมีเวรมารออยู่ ต้องให้ตลอดทางอ่ะ เนี่ยขับรถไปแบมือด้วยฝ่ามือเกาะพวงมาลัยให้ส่งให้ตลอด พลาดเรื่องการให้ไม่ได้เพราะตอนนี้สังสารวัฏมันเปิดแล้ว
ไม่ได้มาไม่สบายฝากปัจจัยมาถวายหลวงพ่อ
โอเคแล้วลูกให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายมีส่วนนี้ร่วมกันด้วย โอเค โอเคโอเคไม่ต้องบอกแล้วทำแล้วแล้วไปงานไม่ต้องรายงานก็ได้มันก็ทำแล้วแล้วไป เสียสละแล้วแล้วไป
อันนี้ก็สั่งอันนี้ก็สั่งมาพิเศษ
อ่ะสอนแล้วมาได้กี่วันแล้วอ่ะ
ดูใช่ไหมเอาไว้นี่
เหรอโอเคเนาะ ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเท่านั้นแหละมันไม่เหลือหรอกข้างในเนี่ย ที่มันทรงอะไรหวงอะไรอยู่มันยึดอะไรอยู่มันไม่เหลือดอกบัวจะบานพุ่งบานออกไปเลย บานไม่ทรงบานเลยเกรดไหนก็ไม่เหลือเราก็ดำริเรื่อยๆหน่อย ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกันด้วยให้เหมือนกันด้วยทุกอย่างมันจะได้เป็นมหากรุณาไปด้วย บานช่วยหลงช่วยสังวไปด้วยไม่ใช่สั้นอย่างนี้แหละสั้นหมดสั้น แม้แต่สั้นถ้ามันเหลือนิดเดียวมันก็แสดงว่ามันยังไม่หมด หมด โอเคโอเคโสโสโส สบาย ทุกอย่างต้องสรุปไปดีจากไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาดีๆ
ครับ
ไม่งั้นเพราะว่ามันไออุปทานนิสัยเนี่ย มันถูกตอกย้ำมามันโหมันมากมายมหาศาลในชาติเดียวนี่ก็นับไม่ถ้วนเลย ดังนั้นเนี่ย พอจากไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกันไปอย่างเงี้ยไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาดำริบ่อยๆหน่อย คลายทิ้งคลายคลายทิ้งคลายให้ ต้นไม้ใหญ่จะขึ้นมาหมื่นปีไม่ใช่ต้องใช้เวลาหมื่นปีโค่นยังค่อยล้มรู้ไหมไอ้ต้นไม้ใหญ่เนี่ยขึ้นมาหมื่นปี นะ โค่นวันเดียวเข้าใจป่ะ มันอยู่ที่เลื่อยคมขวานคม
แต่มันฝืนความตั้งเอาเนี่ยนะครับหลวงพ่อมันเลย
มันล้างไม่ใช่ฝืน ให้สรุปไปเรื่อยๆมันจะล้างเองนั่นแหละมันล้างเองไอ้ความคมของขวานของเลื่อยของมีดเนี่ย มันทวนกระแสความหนืดเหนียวของต้นไม้หรือเปล่า มันไม่ได้ฝืนกันหรอกมันมันจะ ล้างกันไปนั่นเอง จะเรียกว่าอะไรฝืนก็มันก็ไม่ใช่ มันไม่ใช่เลย มันไม่ใช่มันมีแต่ล้างกันไป ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกันไปสรุปไปแบบนี้มันจะล้างไปเอง
ครับ
มันจะหมดเลยทั้งเบื้องต้นทำกลางที่สุดมันจะไม่เหลืออะไรมันมีไม่มี ถ้ามันไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอามันจะมีเบื้องต้นตรงไหนแล้วมันไม่มีท่ามกลางก็ไม่มีที่สุดมันก็ไม่มี
ครับ
มันเรียบร้อยไปแล้ว
ครับ
วิโมกเรียบร้อยไปแล้ว หมดตัวหมดเองนะหมดจดตัวหมดจดเองนะก็ทุกอย่างพร้อมกันไปก็ตรัสรู้ตรัสรู้ช่วยพร้อมกันไป จบแล้วจบช่วยพร้อมกันไป ไม่มีก่อนไม่มีหลัง ไอ้มีก่อนมีหลังมันของปลอม เออโมหะตัณหาทิฏฐิตัณหาทิฏฐิ
ครับ
โมหะทิฏฐิ ปหลอกขึ้นเองเนี่ย สรรพสิ่งมันมีก่อนมีหลังที่ไหนแล้ว มันก็ไปคิดกันเองไงตัณหาปหลอกความคิดโมหะปหลอกความคิด สร้างขึ้นเอง เอาน้ำก็แจกได้น้ำอ่ะแจกได้ แจกได้ใครเอาน้ำแจกเลยลูก ก็ดำริให้มันโหยิ่งกว่าสีไงยิ่งกว่าสีตลอดเลย ทุกอย่างมันก็มันไม่มีอยู่แล้วทั้งเอาไม่เอามันมีอยู่แล้วไม่มีอยู่แล้วตลอดเลยทั้งเอาไม่เอา มันก็ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาอยู่แล้วตลอดทุกอย่าง
ครับ
มันค้านไม่ได้อะมันค้านความเป็นจริงข้อนี้ไม่ได้เลย สรรพสิ่งสรรพธาตุเนี่ยมันก็ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาอยู่แล้วมันไม่มีอยู่แล้วทั้งเอาไม่เอาตลอดเวลาอยู่แล้วมันค้านความเป็นจริงข้อนี้ไม่ได้ แล้วมันก็ไม่จัดว่าเป็นสังสารวัฏด้วย อนิจจังนี่ไม่จัดว่าเป็นสังสารวัฏ
ครับ
อนัตตาก็ไม่จัดว่าเป็นสังสารวัฏ ทุกขังนี่ก็ไม่จัดว่าเป็นสังสารวัฏ แต่ไอ้ที่ขังทุกข์อ่ะจัดว่าเป็นสังสารวัฏ อนัตตาเนี่ยมันไม่มีทั้งละไม่ละ มันไม่มีทั้งเอาไม่เอามันไม่มีทั้งติดทั้งหลุดมันไม่มี ไอ้ที่มันมีนี่ก็เรียกเสือก เสือกติดเสือกหลุด
ครับ
เสือกละเสือกไม่ละเสือกเอาเสือกไม่เอาก็เรียกว่าตัณหาเสือก
ครับ
สมุทัยเสือก ตัณหาเสือก อนัตตาเนี่ยมันไม่มีทั้งละไม่ละมันไม่มี มันไม่มีทั้งเอาไม่เอามันไม่มีทั้งยึดไม่ยึดอนัตตาเนี่ยมันไม่มีทั้งบรรลุไม่บรรลุไอ้ที่มันมีเนี่ยเพราะมันเสือกตัณหามันเสือก เราไม่เจอกันนาน
ครับผม ผมชอบอย่างเงี้ย
อย่าให้เหลือแม้แต่ช่องว่างในกระดูก
ครับผม ครับ
ฮะ
ครับ
เสือกตัณหามันเสือกไง
ครับ
ตัณหามันเสี่ยมไงให้บรรลุให้มันบรรลุ
ครับ
ตัณหามันเสี่ยมไงให้ติดให้หลุดตัณหามันเสี่ยมมันเสือก แต่สรรพสิ่งเนี่ยมันไม่มีติดไม่มีหลุด มันไม่มีบรรลุไม่บรรลุ สัจธรรมดั้งเดิมแท้เลย
ครับ
ดั้งเดิมแท้ที่มันไม่ไม่ใช่มันก็ดั้งดั้งดั้งเดิมแท้เอง เราจะเห็นเสือกกันเต็มสังสารวัฏไปหมด เสือกกันเต็มไปหมดทั้งหน้าจอทั้งหลังจอ ทั้งในจอ แท้ไม่หมดตัณหาเสือกทั้งนั้นเลย แต่ตัณหาเสี่ยมตัณหาสร้าง ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่นะเพราะมันไม่มีทั้งไม่ไม่ไม่ อย่ามันเหลือทั้งไม่ไม่ไม่ ก็ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่อย่ามันเหลือทั้งไม่ไม่ไม่ ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานั่นแหละอย่าให้มันเหลือทั้งเอาทั้งไม่เอา ไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึดนั่นแหละอย่าให้มันเหลือทั้งยึดทั้งไม่ยึด อนัตตาเนี่ยมันไม่มียึดไม่ยึดเนี่ย ที่มันมีเพราะว่าตัณหามันบโลกทิฏฐิไงมันคิดไปเอง ยึดไม่ยึด ตัณหาเสี้ยมทิฏฐิไง ยึดไม่ยึดยึดไม่ยึด ทิฏฐิไม่ล้างทิฏฐิมันก็เลยกลายเป็นทิฏฐิแหลมไปเรื่อยเสี้ยมไปเรื่อย ทิฏฐิป่วนไปเรื่อยทิฏฐิป่วนไปเรื่อยๆทิฏฐิไม่ล้างทิฏฐิความคิดไม่ล้างความคิดเองสรุปไม่ไม่สรุปตัวสรุปเองก็เสี้ยมไปเรื่อย จ้องจะติดจ้องจะหลุดจ้องจะละจ้องจะไม่ละจ้องจะบรรลุจ้องจะไม่บรรลุ จ้องจะนิพพานจ้องจะไม่นิพพาน ตัณหาเสี้ยมไปเรื่อย ไม่เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวดิ อย่าให้มันเหลือทั้งเกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาทุกอย่าง ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา แต่อย่างเนี้ยมันก็ว่างล้างกันไปเอง ไม่มีขอบเขตล้างกันไปเอง ไม่ต้องไปทำเป็นดัดจริตว่าฉันเป็นผู้โปรดสัตว์แล้ว อาตมาเป็นผู้โปรดสัตว์ไม่ต้องไปทำเป็นดัดจริตเลย ล้างทั้งผู้โปรดล้างทั้งสิ่งถูกโปรด ล้างสลายหมด ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกันแล้วมันจะไปเหลืออะไรแล้วมันจะเหลือผู้โปรดเหรอ ฮะ เหลือผู้ถูกโปรดเหรอเหลือผู้โปรดแล้วมันจะไม่เหลือ มันจะไม่มีทั้งผู้โปรดผู้ถูกโปรดอ่ะมันจะไม่เหลืออะไร สมมติเรียกว่าสุญญตานิพพานธาตุเหมือนกันหมด ในภาษาสมมติก็สุญญตานิพพานธาตุเหมือนกันหมด เนี่ยขยันดำริล้างดำริหน่อยเออเรื่องนุสติล้างตัวนุสติเองแบบเขาเรียกว่าบัญญัติล้างบัญญัติเองสมมติล้างตัวสมมติเอง อย่าใช้บัญญัติที่มันไม่ล้างบัญญัติเพราะสิ่งเหล่านั้นจะ เป็นเป้าของอุปทาน ปัญหาต่อยอดไปอีกเรื่อยๆเอาไปยึดเอาไปติดเอาไปติดเอาไปยึดเหมือนก็เอาธรรมพุทธะมายึดเอาธรรมพุทธะมาติดอย่างเงี้ย อย่างเนี้ยเรียกว่า เขาเรียกว่า
ติดการเทศหลวงพ่อ
เรียกว่ามันมันไม่ได้จบ ตามมันไม่ล้างตามมันไม่ได้ยุติตามแต่มันไปเอาของท่านไงท่านไม่ได้เอาแต่มันไปเอาของท่านท่านไม่ได้เอา พอไปเอาของท่านมันก็เพี้ยนเลย ทุกประโยคที่ให้มาเนี่ยคือตรัสรู้ให้ไม่ใช่ให้ไปเอาถ้าไปเอาแล้วมึงจะตรัสรู้ตามได้ยังไง มันก็ได้แค่ติดตาม มันจะได้แค่ติดตามเท่านั้นนะไม่สามารถจะตรัสรู้ตามนะเอาไปเอา มันต้องฟังดีๆ ทุกอย่างมันไม่ใช่การเอาทั้งเอาทั้งไม่เอาฟังดีๆ ทุกอย่างมันมันไม่ใช่การยึดไงทั้งยึดทั้งไม่ยึดฟังดีๆ ไม่ยึดทั้งยึดทั้งไม่ยึดเนี่ยฟังดีๆ มันไม่ใช่ที่จะเอาของท่านเอาไปเอา มันมันเอามันเอาของท่านไง เอาของท่านมาเอา มันก็เลยเพี้ยนกันมาเรื่อยๆมันไม่ได้ตรัสรู้ตามมีแต่รู้ตาม มันจะอยู่แค่สถานะของการรู้ตามมาอย่างเดียวไอ้รู้ตามนี่มันไม่ได้ตรัสรู้ตามนะ มันก็หลงตัวรู้อยู่นั่นแหละ รู้จำรู้จักรู้จื่อรู้ รู้อะไรต่างๆอยู่นั่นแหละ จำเอาจำรู้เอารู้เขาเรียกว่ารู้ตามหลงรู้ตามมันไม่ได้ตรัสรู้ตามเพราะมันเอาไง เอาได้ไงอนัตตาอนัตตามันยังไม่เอาไม่กระทั่งตัวมันเองสภาวะมันเองสภาพมันเองเลยมันไม่เอาไม่กระทั่งสภาพมันเอง มันไม่เอาไม่กระทั่งตัวไม่เอาเองแล้วไปเอามาได้ยังไงแล้วทำอ่ะ ทำมันยังไม่เอาแม้กระทั่งทำเองเลยมันไม่มันไม่เอาแม้กระทั่งสภาวะมันเองสภาพมันเอง อนัตตามันไม่เอาแม้กระทั่งสภาพของมันเอง มันไม่มีอ่ะทั้งเอาทั้งไม่เอา สังสารวัฏมันดันเสือกมีเอามีไม่มีไม่เอามันก็ต้องล้างให้หมด ล้างทั้งเอาล้างทั้งไม่เอา สังสารวัฏมันเสือกมีติดมีหลุด เออ อนัตตามันมีติดมีหลุดที่ไหนเล่ามันไม่ใช่อะไรติดไม่ใช่อะไรหลุดอนัตตาเนี่ย อนิจจังมันก็ไม่ใช่อะไรติดไม่ใช่อะไรหลุด แต่สังสารวัฏมันเสือกมีติดมีหลุด มันก็ต้องล้างทั้งติดทั้งหลุดล้างให้หมด เออ ไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึดเหมือนกันเนี่ย มันมีที่ไหนเรายึดไม่ยึดน่ะ มันมีเพราะมันเสือกเองตัณหามันเสือกตัณหามันเสี้ยม มันไม่มีอ่ะทั้งมีทั้งไม่มีอ่ะไอ้ที่มันมีไอ้ที่มันมีมีทั้งมีทั้งไม่มีเนี่ยเพราะตัณหามันเสี้ยม ให้หลงมีหลงไม่มี หลงคิดว่ามีหลงคิดว่าไม่มีตัณหามันเสี้ยมทิฏฐิ อนัตตามันมันไม่มีนะทั้งมีทั้งไม่มีเนี่ยมันไม่มีความหมายไม่ต้องตัวไม่มีความหมายเอง ข้อผิดพลาดมันอยู่ตรงที่ไปเอาของท่านมาเอานี่แหละ
ครับ
โอปนิยโกโอปนิยโกยโอปนิยกอบ โอปนิยกรรม
ครับ
นั่นแหละโคตรเลย โคตรเง่าของวัฏฏะ โอปนิยโก โอปนิยกอบโอปนิยโกย ก็สรุปแล้วโอปนิยกรรม
ครับ
มึงแต่งขึ้นมาสวดกันแบบเป็นล่ำเป็นสันแล้วมึงก็
เออ
พันคอพันมือพันเท้าพันแข้งพันขาพันจิตพันใจพันจิตวิญญาณของมึงไปเรื่อยๆแต่งขึ้นมาผูกพันตัวเอง ไม่ก็ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่นั่นแหละลูกมันไม่มีหรอกอนัตตาทั้งไม่ไม่ไม่อ่ะเออทั้งสังสารวัฏมันมีไม่มีไม่ไม่ไง เราก็ล้างมันทั้งไม่ไม่ไม่ละไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่อ่ะอืม ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานั่นแหละลูก เรียบร้อยเรียบร้อย เอง มันไม่ใช่ตัวบำเพ็ญเอาไม่ใช่ตัวปฏิบัติเอาไม่ใช่ตัวบริกรรมเอาไม่ใช่ตัวภาวนาเอา ต้องติดตัวเอากันนี่แหละมันได้บ้าบอคอแตกไปเรื่อยบำเพ็ญภาวนาปฏิบัติ อย่างนั้นอย่างนี้ ติดตัวเอามามันเริ่มต้น
ครับ
ติดตัวเอามันก็ต้อง นะ
ครับ
กิ่งก้านสาขา ตัวเอามันก็เป็นอย่างนั้นแหละ แตกแขนงไปเรื่อย เป็นพ่อเป็นภูมิไปเรื่อยเป็นสังสารวัฏไปเรื่อย มีแต่ตัวเอาซ้อนมีแต่ตัวเสือกอ่ะ พุทโธมันเอามึงเหรอธัมโมสังโฆมันเอามึงเหรอเนี่ย เอามึงเหรอพุทโธธัมโมสังโฆเอามึงเหรอ ฮะลมหายใจเข้าออกเอามึงเหรอเนี่ย ไปนั่งเฝ้าดูเฝ้ารู้ไว้เนี่ย
ครับ
มีแต่มึงอ่ะกำลังเอาอะไรมันเนี่ย
ครับ
นิ่งมันเอามึงเหรอสงบมันเอามึงเหรอว่างมันเอามึงเหรอมือแต่มึงอ่ะไปเอานิ่งเอาว่างเอาสงบ ทุกอย่างเนี่ยมันจากไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาตรัสรู้กันตรงๆหน่อย อย่าตรัสรู้กันแบบลิงวอกลิงวอกลิงวอก ลิงข้างกลางป่าบางชนีเสียมจะต้องอย่างนั้นต้องงี้ต้องงี้ต้องงั้นไอ้พวกลิงวอก ลิงหลอกเจ้าอะไรเนี่ย เอาของท่านมาแปลงมาเพี้ยนหมดเลยมึงไม่จบตามนี่หว่า แค่อนัตตาตัวเดียวมึงก็ตรัสรู้มันได้อะ มันไม่ต้องไปแบบไหนแล้วทุกอย่างมันอนัตตาอยู่แล้วทั้งหมด มันไม่ใช่สิ่งติดสิ่งหลุดอยู่แล้วมันไม่ใช่สิ่งยึดไม่ยึดอยู่แล้วมันไม่ใช่สิ่งที่ต้องละไม่ละอยู่แล้ว มันไม่ใช่สิ่งที่ต้องบรรลุไม่บรรลุอยู่แล้วอนัตตาเนี่ย แล้วมึงไป เป็นหาอะไรขึ้นมาแปลกพิสดารไปเรื่อย เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวดิเออ มัวจะเกี่ยวไม่เกี่ยวอะไรอยู่แล้ว อนัตตามันไม่มีนะเกี่ยวไม่เกี่ยวอ่ะ ทุกอย่างนะพร้อมกันเลยเนี่ยไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกันเรียบร้อย ดอกบัวมันบานทิ้งบานหมด นอกเหนือตูมนอกเหนือบาน กลายเป็นไร้ร่องรอยล้างกันไป แก่ๆก็ดีแล้วชาตรี
ครับผม
อืม
แก้ไขไม่ได้ก็ ก็ยอม ดำริต่อไปเรื่อย
ตัวยอมจะได้เยอะหน่อย
ครับ
มีแต่ตัวรู้มีแต่ตัวหลงรู้ไม่ตรัสรู้ ไปฝึกกันแต่ตัวรู้ตัวหลงรู้สอนกันแต่ตัวหลงรู้เสี่ยมกันแต่ตัวหลงรู้ เสี่ยมกันแต่ตัวรู้เสี่ยมกันแต่ตัวหลงรู้ไม่ตรัสรู้ มันก็เลยวนเวียนอยู่ในขันธ์ สี่ขันธ์ห้าอยู่อย่างนี้แหละ เสี่ยม แม่ไปไหนแล้วแม่มา ไหนแล้วเหรอ ที่เนี่ยอนุภาพของการคลายช่วยหลุดช่วยมันจะเยอะมาก
这里的地方呢，
มันไม่ใช่เป็นระบบมันไม่ใช่เป็นพื้นที่ตาตึง
帮助脱伤，帮助
ไม่ใช่ระบบสติ
清洗。
สมาธิบล็อกสมาธิสติบล็อกสติ
它这里不是那种就是要拉
<coughs> มันเป็นระบบที่มัน
啊
คลายทิ้งคลาย
掏空，
มันไม่ตาตึง
就是那种形式的话，
อนุภาพจะโป่งจะโล่งเยอะ
你们的清洗在你的身上的，就是这里的能量，
ไม่ใช่ระบบตะบะตะแบก
不是那种的地方都是要卡定啊，要金刚什么都那种的，
เป็นระบบมหากรุณา
就是这种是形式的大慈大悲。
ระบบมหากรุณาลูก
是那种的，是的大慈大悲的，
ไม่ใช่มหากรุณาในสวดงึมงำงึมงำงึมงำปุ้งปังปึ้งปังปึ้งปัง
是大慈大悲那种的，要念咒念经的，然后就做什么大功那种，
ไอ้นั่นยังเป็นระบบค้นหาอยู่
那个是那种是要找的，找事的，
หา หาองค์นั้นหาองค์นี้อยู่
找谁？找那人，找，
สวดหา
就是念咒念经，
ไหว้หา มัวแต่ตัณหาเสี้ยมให้ค้นหาอยู่นั่นแหละ
都是要找人找事，都是有
ถ้าเจอท่านท่านก็ต้องให้ยุติตัณหาเหมือนเดิม
希望造出来。见到世尊了，
ไม่ต้องหา
世尊会帮助你断除，
ไม่ต้องแม้กระทั่งตัวไม่ต้องเอง
不用去找，不用也不用的自身，
ไม่แม้กระทั่งตัวไม่เองไม่ต้องค้นหา
不也不的自身，不要去找了，
ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองไม่ต้องค้นหา
不要也不要的自身，不用去找。
ถ้าเจอท่านท่านก็ต้องให้ยุติตัณหาเหมือนเดิม
见到世尊的话，他会帮你结束停止，
ไอ้นั่นมัวแต่สวดหาพึมพำพึมพำหา
不是念咒念咒念经
เคาะกะโหลกกะลาหา
道什么，
จุดธูปหาจุดกัญญาณหา
都是造事的，都是线仙求仙点什么的，都是假的，都是念咒念经的造，都是意外六说的造出来。
สวดหา บริกรรมหา มีแต่ตัณหาเสี้ยมอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวท่านก็ต้องให้หยุดหาเหมือนเดิม
见到世尊了，他会帮你们停止，不用去找了，
ไม่ต้องแม้กระทั่งตัวไม่ต้องเอง
不用也不用的自身本身的，
ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง
不要也不要的自身，
จะไม่หาอะไร
不用去找去找什么的，
อย่าไปปรุงแต่งพฤติกรรมขึ้นมายอบย้อมเรียกว่ามายากรรม
不要再做什么什么的什么的，都是
ต้องงั้นต้องงี้
希望的，不要说话那种，不要那种的，不要做这种，这种，都是掺杂的。
ไม่แม้กระทั่งตัวไม่เอง
不那种不不要不，
ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองเลย
不要也不要的自身那种。
แต่ต้องสรุป สรุปเรื่อยๆ อย่ารอให้มีอะไรแล้วก็สรุป ไม่มีก็สรุปไอ้ไม่มีก็ตัวดีอะไรไม่มีก็หลงว่ามันมีก็หลงว่าไม่มี ไม่มีก็ไม่มีไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีเองสรุปไปสิ ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอากันอยู่ตลอดเลยเรียบร้อยเลยแม้มีมันก็ไม่ใช่การเอาซ้อนไม่ ไม่มีมันก็ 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 ไม่มี ไม่มี ไม่มี